สวัสดีชาวรถทุกคนครับ วันนี้เรามากับ Porsche Macan 4 Electric ครับ น้องเป็นรถไฟฟ้าเป็นรถ EV คันนี้มากับมิติตัวถังที่กำลังน่ารักเลย คือไซส์ของเขาเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่ 2,152 มิลลิเมตรครับ ความยาวที่ 4,784 มิลลิเมตร มีความสูง 1,622 มิลลิเมตรครับ แล้วก็ฐานล้อของเขา 2,893 มิลลิเมตร กับน้ำหนักตัวรถ 2,405 กิโลกรัมครับ มาดูจากด้านหน้าก่อน ให้ดูด้านหน้าของเขา ด้านหน้าเขาทำมาแบบสวยมาก มีความเป็นปอร์เช่มากๆครับ แล้วก็นี่ไฟจะเป็น 2 ชั้น มีไฟบนฝากระโปรงนี้ แล้วก็มีช่องนี้ครับ จะเป็นอีก 2 เบ้านี้ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้า กล้องหน้ากล้อง 360 มีมาให้ครบครับ ดูชิ้นนี้ดิ งานออกแบบสวยมากครับ โลโก้บนฝากระโปรง อันนี้จะเป็นโลโก้แบบสีเต็มครับ เป็นสีทองของ Porsche นะ แล้วก็ตรงนี้มาดูด้านข้าง ซุ้มล้อ ซุ้มล้อใหญ่มาก เพราะว่าคันนี้สามารถเพิ่มออปชันตัวของล้อได้ครับ สูงสุดที่ 22 นิ้วนะ คันนี้เลือกออปชันเป็นล้อ RS Spider ครับ เพิ่มอีก 283,000 บาท แล้วก็ยางจะมากับ 255 40 R 22 ครับ ล้อลายสวยมาก จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีเงินครับ สังเกตโลโก้ตรงนี้ Porsche จะเป็นสีขาวดำครับ จะไม่เหมือนตัวบนฝากระโปรงนะ แล้วก็ตรงนี้ก้ามเบรกจะเป็นสีดำครับ น็อตล้อจะมีอยู่น็อตหนึ่งที่เป็นน็อตแบบ Security ครับตอนนี้ ด้านข้างครับ กระจกมองข้างทรงกลมๆ คือเขาออกแบบมาเนี่ย ตัวเนี้ยมันรับกับตัวถังครับที่เป็นทรงแบบกลมมนๆนะ แล้วก็กล้อง 360 มีมาให้ครับ ชายล่างครับ จะมีตัวของการกันโคลนกันเลอะตรงนี้มาให้ แล้วก็จะเป็นสีดำด้านครับ จะเป็นสักๆแบบนี้ แต่ว่าแถบด้านข้าง คันนี้ติดออปชั่นเพิ่มมาครับ อันเนี้ยเพิ่มมาอีก 36,000 เพื่อให้เป็นสีดำเงา แล้วก็ตัวนี้ครับ จะบอกว่าคันนี้น้องเป็นสีม่วงโปรวอง สีน่ารักมาก สีสวยมากครับ สีนี้ถ้าใครอยากได้ก็เพิ่มอีก 97,000 ครับ มาดูด้านบนตัวของหลังคา หลังคาถ้าเราจะต้องการเป็นหลังคากระจกทั้งบานแบบนี้เพิ่มอีก 104,000 บาทครับ เสาบีแบบดำเงาครับ แล้วก็นี่ซุ้มล้อหลังทำมาแบบใหญ่สวยมาก ก็คันนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ไซส์เป็นล้อไซส์ 22 ครับ เป็น Ice Spider แล้วก็นี่โลโก้คือแบบสวยมาก ยางหลังมากับขนาด 295 35 R 22 ครับ สวยมากๆ แล้วก็นี่ช่องชาร์จครับ มีทั้ง AC แล้วก็ DC เขาแยกเป็น 2 ข้างแตะแบบนี้ครับ ตัวของฝาก็จะสไลด์มุดลงไปแบบนี้ วิธีการปิดถ้าเราชาร์จเสร็จแล้ว เราก็เอากุญแจออกมาครับ กุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้ กดตัวล็อกครับปึ๊บ เขาจะสไลด์ปิดกลับมาแบบนี้ มาดูด้านหลังกัน ตูดน้องเป็นคูเป้ คันนี้จะออกเป็นแนวกลมๆครับ แล้วก็นี่ชอบตัวของเบ้าไฟเขามาก มันมีมิติดีครับ มันสวยมาก แล้วก็คำว่า Porsche ตัวอักษรเนี้ยมันนูนขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่ Macan 4 ก็จะเป็น Macan ที่ขับ 4 ตัวนี้จะขยับขึ้นมาจากตัวล่างครับ ก็คือจากตัวขับ 2 เป็นขับ 4 เนาะ แล้วก็ชายล่าง คันนี้แน่นอนละว่ารถเป็นรถไฟฟ้าจะไม่มีท่อไอเสีย แต่เขาทำคลิปล่างมาสวยดีครับ มันดูไม่น่าเบื่อไม่จืดชืดดี แล้วก็ฝั่งซ้ายครับ ก็มีช่องชาร์จอีก อันนี้เราก็กดเหมือนเดิมปึ๊บเขาสไลด์มุดเข้าไปแบบนี้ครับ วิธีการปิดก็คือเหมือนเดิมเลย เราเอาตัวกุญแจนี้กดปิดอย่างนี้ครับปึ๊บ กุญแจของเขาอ่ะมันจะมีปุ่มเปิดฝาท้าย ตัวล็อกปลดล็อก แล้วก็อันนี้ฝาหน้าครับ ให้ดูตัวของฝาท้ายก่อน กดตรงนี้เปิดก็ได้ หรือว่าเราจะกดเปิดตรงนี้ก็ได้ครับ ซึ่งเป็นกล้องหลังด้วย แล้วก็ถอยออกมา ระวังโดนหัวนี่ที่เก็บของกว้างประมาณนี้ครับ ก็จะมีชุดชาร์จ อันเนี้ยเราลองยื่นเข้าไป ก็สุดมือนะ ลึกดีเหมือนกัน แล้วก็ตัวของแผ่นปิดบังตามีมาให้ครับ วิธีการเตะปิดมันจะอยู่ที่มุมขวาๆหน่อยครับ พอเตะปิดอย่างนี้ของ Porsche ให้ถอยออกมาเลย ถอยมาไกลๆเลยครับ พอเตะแล้ว เพราะไม่งั้นเขาจะไม่ปิด เป็นเรื่องความปลอดภัยครับ ออกมาห่างๆปุ๊บน้องก็จะปิดลงมาแบบนี้ แล้วก็เมื่อกี้มีปุ่มหนึ่งใช่ไหมก็คือตัวปุ่มของเปิดฝาหน้านี่ครับ กดอย่างนี้ น้องจะเปิดขึ้นมาแบบรุนแรงรวดเร็วมากๆอ่ะมาดูกันว่าข้างหน้ามีอะไรมั่ง ข้างหน้าก็จะมีตัวของช่องเก็บของครับ แล้วก็มีตรงนี้จะเป็นช่องในการแบ่ง part แล้วก็ที่เติมน้ำฉีดกระจกครับ ไปเราเอาเจ้า Macan 4 ไปขับดูครับ ประตูอ่ะเสียดาย คือตัวของ keyless เนี่ยที่สามารถจับเปิดได้เลยอ่ะมันมีทั้ง 4 บานมาให้ครับ แต่ว่าตัวของประตูน้องไม่ดูดนะ ปิดเข้าไปไม่แน่น ปิดแรงอีกหน่อยสิ แน่น มาดูภายในของเจ้า Porsche Macan 4 ครับ ชื่อ Macan แล้วก็มีเลข 4 Macan 4 เนาะ electric ก็เขาเป็นรถไฟฟ้าครับ เป็นรถ EV ล้วนๆเลย แล้วก็เลข 4 ก็คือคันนี้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ ฉะนั้นสิ่งที่ได้มาก็คือตัวของฟังก์ชันการขับ offroad ครับ ภาพรวมของคันนี้ครับ เป็นรถที่ขับง่ายขับสนุก คือคันนี้พวงมาลัยอ่ะจะมาเป็นวงเล็กๆ มันเหมือนรถสมัยก่อน แต่ว่าการที่วงเล็กๆเนี้ยมันใช้ไปนานๆอ่ะมันทำให้เราใช้แบบว่ามันไม่ล้ามือครับ แล้วก็ควบคุมง่ายมากๆด้วย ส่วนเรื่องของกระจกมองข้าง กระจกอะออกแบบมาสวยดี เป็นแบบใบไม้ มีความโค้ง มีความมน แล้วก็ชอบกันสาดของเขาที่ทำมากว้างๆใหญ่ๆ ถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยมันก็น้ำไม่เกาะครับ แต่ว่าตัวของกระจกคันนี้ให้เป็นกระจกชั้นเดียวมา ฉะนั้นการเก็บเสียงก็จะไม่ค่อยเก็บเสียงเท่าไหร่ เสียงก็จะเข้ามาค่อนข้างเยอะครับ แล้วแผงประตู อันนี้ชอบ กว้างดี ใหญ่ดีครับ แล้วก็จะมีงานไม้ตรงนี้ออกมาให้ ambient light คันนี้มีนะ แต่ว่าเป็นบางๆ ตอนกลางคืนก็จะเห็นเป็นเส้นบางๆเล็กๆครับ เรื่องของแผงการควบคุมกระจกมองข้างทำมาในตำแหน่งที่พอดีมือ มันไม่ต้องเอาสายตาไปมองอ่ะ มันก็จะพอดีครับ แล้วก็จะมีตัวของการเปิดฝาท้ายกับตัวเปิดฝากระโปรงหน้า อันนี้ระวังเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เราเปิดให้ดูตอนที่กดด้านนอกตัวรถเนาะ ฝาหน้ามันจะขึ้นมาค่อนข้างเร็วครับ ถ้าเกิดว่ากดผิดก็ ต้องลงไปปิดเอง คันนี้เลือกออปชันมาเป็นช่วงล่างแบบถุงลมครับ เป็นถุงลมที่ firm มันไม่ยวบ มันไม่ย้วย นั่งแล้วบอกว่ามันสนุกดี เดี๋ยวเรื่องของการควบคุมรถ มันค่อนข้างคมพวงมาลัยคือดีมากครับ อัตราเร่งครับ คันนี้เคลมมาที่ 5.2 วินาทีก็เร้าใจทันใจเชื่อถือได้ แรงม้าที่มีมาให้ของคันนี้ 408 ม้าครับ กับแรงบิด 650 นิวตันเมตร คือคันนี้ Macan 4 มันจะเป็น Macan เกือบเริ่มต้น คือเริ่มต้นของเขาอ่ะ Macan electric อันนี้ราคาเขาจะ 4.99 ล้าน ไปติดออปชั่นเอง คันนี้เป็น Macan 4 ก็คือถัดจากตัวของ Macan EV ขึ้นมาเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อครับ จาก 2 ล้อมาเป็น 4 ล้อ แล้วก็เรื่องของแรงม้าแรงบิดก็คือเพิ่มขึ้น แล้วก็ราคาเริ่มต้นของเขาอยู่ที่ 5,390,000 บาท แต่ว่าคันนี้ติ๊กออปชั่นไปเยอะ ออกมารวมๆแล้วเนี่ยมาประมาณ6ล้าน7ครับกว่าๆด้วย เดี๋ยวค่อยบอกว่าตรงไหนที่เพิ่มมา แต่ว่าจะบอกว่าตรงเนี้ย วัสดุอะแอบไม่ชอบนิดนึง มันดูไม่ค่อยพรีเมียม อีกอย่างครับ เรื่องของโค้ง เมื่อกี้เราลองโค้งที่บอกเป็นโค้งยาวๆ โค้งหนาๆเนาะ อันเนี้ยน้องจะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ จะค่อนข้างดื้อมือหน่อยครับ คือการสไลด์เปลี่ยนเลนอะคันนี้พวงมาลัยคมมาก แต่ว่าพอเข้าโค้งที่มันเป็นกลมๆ ยาวๆจริงๆอะน้องจะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ ถ้าพูดถึงกับตัวที่เป็นคู่ฟัดคู่กัดกับตัวนี้เลยที่เป็นค่ายอิตาลีที่เป็น SUV ไซส์นี้ราคานี้เนาะ อันนั้นจะทำได้กลมกว่าเนียนมือกว่าครับ แล้วก็ตรงนี้เมื่อกี้ในโหมดของ car มีอะไรให้เราเล่นอีก หลักๆปุ่มนี้เราจะกดกันบ่อยมาก เพราะเราตั้งค่า Drive Mode ได้ครับแชสซีตอนนี้เราเลือกที่ Sport Plus ก็คือขับแบบหนักหน่วงได้เลย แล้วก็ Level ครับ ตัวนี้จะมี 4 ระดับ จะมีตัว Low Lowest ตัว Normal ครับ แล้วก็จะมีตัวของ Lift ซึ่งตัว Lift อันเนี้ยมันจะใช้ในโหมด Off-road ครับ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังขับที่ความเร็วประมาณสัก 54 55 ก็จะเป็นสีเทาๆ กดไม่ได้นะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ที่บอกเมื่อกี้จะเป็นตัวของปุ่มในการเปิดปิดเสียง แล้วก็อันนี้อยากจะเปิดหรือปิดสปอยเลอร์เพื่อโอ้อวดระหว่างที่เราขับทำได้เลยครับ กดตรงนี้ อย่างหนึ่งที่ชอบ feeling การขับขี่ของคันนี้ครับ คือมันมีความรู้สึกเหมือนยังขับรถสันดาปขับรถน้ำมันอยู่ เรื่องของอัตราเร่ง มันจะไม่กระชากจนแบบว่าหลังพรวดไปทันที ถึงแม้ว่าแรงบิดจะ 650 นิวตันเมตรแต่ว่าเขามีการชะลอไว้หน่อย แล้วก็เรื่องของแรงม้า 408 กำลังดี คือถ้าอยากได้แรงกว่านี้มากๆ ก็จ่ายเพิ่มขึ้นอีกครับ มันจะมี Macan ที่ตัวเทอร์โบ อันนั้นก็จะแรงมาก แต่ว่าตัวนี้ อันเนี้ยความ firm ของเขาขับค่อนข้างเร็วนะ ก็ยัง smooth อยู่ครับ ส่วนเรื่องของการควบคุมที่ความเร็วสูงๆ เมื่อกี้ที่เราลองมายังไม่ได้ถ่าย แต่ว่า มันนิ่งดี เดี๋ยวลองให้ดูดีกว่าว่าอัตราเร่งเป็นยังไงบ้าง ชะลอต่อเนาะ เบาๆครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 90 3 2 1 130 แล้วผ่อนก่อน ก็จะบอกว่าคันนี้ถ้าเราขับเปล่าๆไม่มี sound มันจะค่อนข้างน่าเบื่อครับ เป็น EV มันก็จะไม่มีเสียงใช่ไหมแต่ว่าคันนี้ไปซื้อตัวของ Porsche Electric Sound มาครับ ก็เพิ่มไป 29,000 เสียงมันก็จะเร้าใจครับ ให้ดูวิธีการเปิดเสียง ตรงนี้ car แล้วก็นี่ครับ ปุ่มตรงนี้เปิดกับปิดเสียง ก็แนะนำว่าเปิดไว้ครับ ถ้าอุตส่าห์เสียตังค์จ่ายซื้อ sound นี้มา แล้วก็ตรงนี้เราสามารถปรับ Drive Mode ได้ การขับขี่จะมี Off-road Normal Sport แล้วก็ Sport Plus ครับ แต่ว่า ไหนๆเราก็มีตัวนี้ใช่ไหม ลูกบิดครับ การปรับโหมดการขับขี่ตรงนี้สนุกที่สุดเลย เราสามารถจะปรับระหว่างนี้ได้ ตอนนี้เป็น normal อยู่ เราก็ไป Sport ครับ แล้วก็ Sport Plus ไอ้โหมด Sport Plus เนี่ย มันจะมีก็ต่อเมื่อเราซื้อตัวของ Sport Chrono เพิ่มครับ จะเป็น Sport Chrono Package คือตัวของ Sport Chrono Package อ่ะไม่ใช่ว่าได้มาเฉพาะตัวนาฬิกา แต่สิ่งที่ได้มาก็คือการขับขี่แบบ Sport Plus ด้วย ซึ่งเราจะสามารถบิดลูกบิดตรงเนี้ย sync กันกับตัวของไอ้ตัวนี้มากับแพ็กเกจครับ แล้วก็ให้ดูข้างหลัง พอดีเขาติดสติ๊กเกอร์ Porsche Thailand มานะ มันก็จะเห็นชัดหน่อยครับว่าสปอยเลอร์ตอนนี้คือกดขึ้นมา เพราะว่าเราขับที่ความเร็วที่ค่อนข้างสูง คันนี้ครับเบาะก็เป็นออปชั่น เสียเงินเพิ่มมาเยอะพอสมควรสำหรับเบาะสีนี้ ก็จะเป็นสีม่วงครับ มันจะ match กับตัวถังข้างนอก เพราะว่าคันนี้จะเป็นสีม่วงโปรวอง ตัวของสีภายนอกอ่ะ ตัวนี้เพิ่มมา 97,000 ส่วนตัวของเบาะอันนี้ครับ เพิ่มมาอีกแสนกว่าบาท ก็ในส่วนของออปชันต่างๆที่ติ๊กเพิ่มเดี๋ยวค่อยๆบอกทีละอย่างเนาะ ส่วนราคาเดี๋ยวไปดูใน short ครับ เพราะว่าอันนั้นอ่ะใน short จะทำราคากับตัวของออปชันให้ละเอียดเลย แผงควบคุมแอร์ครับ ค่อนข้างชอบ คือเขาจะมีslope ลงมาแบบนี้ แล้วก็การปรับเนี่ยมันง่าย การปรับอุณหภูมิขึ้นลง หรือว่าความแรงความเบาของตัวลมอันเนี้ย ชอบที่มีปุ่มเป็นก้านขึ้นมาเลยให้ใช้งานครับ แล้วก็การเปิดปิดตัวของระบายอากาศก็กดตรงเนี้ยทีเดียวง่ายๆเลยเบาะครับ มีเฉพาะเบาะร้อน ไม่มีเบาะเย็นให้ เบาะนวดก็ไม่มี ร้อนได้3ระดับครับ ร้อนมาก ร้อนกลาง ร้อนน้อย แล้วก็ชอบอันนี้ ช่องแอร์ที่ยังสามารถใช้มือเนี่ยบังคับปรับมันได้อยู่ แล้วก็ปุ่ม TikTok ครับ จะเป็นแบบนี้เล็กๆ เข้าใจง่ายๆ เสียงไฟเลี้ยวก็น่ารักดีครับ มันจะปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กแบบนี้ ข้างในครับ ส่วนที่เพิ่มออปชันมาก็คือตัวของนี่หลังคากระจก อันนี้เพิ่มแสนกับ 4,000 บาทครับ ได้กระจกมาเต็มบาท คันนี้เป็น offroad ครับ บิดแค่นี้ไปซ้ายสุดเลย เข้าโหมด offroad นี่ กราฟิกก็เปลี่ยนครับ น้องจะกลายเป็นแปลงร่างเป็นขับ 4 ถึงแม้จะเป็นสีหวานๆโปรวองก็ตาม ก็คันนี้ แรงบิดที่ให้มาคือ 650 นิวตันเมตร ถ้าใช้งานจริงๆก็ได้อยู่แล้วแหละ ไม่มีข้อกังขาแต่ว่าใครจะเอารถที่ราคาขนาดนี้ไปลุยก็คิดนิดนึงครับ ให้ดูโหมดถอยหลังครับ ว่ากล้องถอยเป็นยังไง นี่เช็ดกล้องเรียบร้อยแล้วนะ ไม่มีการ fake อะไรทั้งสิ้น เข้าเกียร์ถอยครับ นี่น้องจะเป็นแบบนี้ ตัว 360น่ะชัด แต่ว่าตัวของกล้องอันเนี้ยนี่แบบเป็นโหมดที่ มันจะออกฟ้าๆหน่อยอะ เห็นไหม จะว่าย้อนแสงเหรออ่ะลองดูอีกทีก็ได้ ว่าเป็นหางไปทางเฉียงๆหน่อย เห็นไหม ไปทางไหนน้องก็จะออกฟ้าๆหน่อย แต่จอถอยเล็กไปนิดนึงครับ แต่จอมันก็เท่านี้นะไซส์อะ ทำอะไรไม่ได้ แต่ส่วนที่ชอบอย่างหนึ่งครับคือตัวพวงมาลัย ให้ดูปุ่มอันนี้ ไอ้รูปสามเหลี่ยมอันเนี้ยสี่เหลี่ยมสิข้าวหลามตัด อันเนี้ยเราสามารถจะกดทีเดียวเพื่อเปิดหรือว่าปิด Head Up Display ก็ได้ครับ และตัว Head Up Display คือแบบใหญ่มาก ไปดูข้างหลังกันครับ เนี่ยจะกดล็อกหรือว่าปลดล็อกอ่ะเขาจะไม่มีเสียงของตัวกล่องเนาะ มันเป็นดิจิตอลครับ แล้วก็อันนี้กระจกไร้ขอบ ประตูต้องปิดแรงๆครับ มาดูข้างหลังเบาะก็คือไม่ได้ปรับอะไรเลย ดูความกว้างของเขา ว้าว เหลือเยอะๆเลยครับ เหลือมากๆเลยคือตอนเนี้ยนั่งอยู่ข้างหลังแล้ว แล้วก็ไม่ได้ปรับเบาะอะไร ผมสูง118ครับ ตัวของข้างบนก็ฝ่ามือเรียกแนวตั้งแล้วกัน ขาครับ ช่วงหัวเข่าเหลือเยอะมากๆ แล้วก็จะมีตัวนี้ตัวของตะข่ายเอาไว้ให้ใส่ของ ในเรื่องของแผงประตูด้านข้างที่บอกเนาะชอบตรงเนี้ยที่เท้าแขนคือแบบใหญ่มากครับ แล้วก็ตรงนี้ออกแบบมาเรียบง่าย จะมีแผงไม้แล้วก็ตัวของสีเงินๆอย่างนี้ มามันดูเรียบหรูดีครับ แล้วก็แอร์ครับ คันนี้เป็นแอร์4โซน คือมีข้างหน้า 2 ข้างหลัง 2 ไม่ต้องยุ่งกันเลย ใครอยากทำอุณหภูมิเท่าไหร่ก็เนี่ยปรับตรงนี้ครับ สบายๆ แล้วก็นี่ให้ดูตรงนี้ เรื่องของที่เท้าแขน นะครับ จะเป็นตัวของลิ้นแบบนี้กดลงมา แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องใส่น้ำตรงกลางครับ มีเขี้ยวตัวล็อกเอาไว้แบบแน่นหนานะ ใส่น้ำปอร์เช่พอดีเป๊ะเลยอ่ะ2ขวด เข็มขัดนิรภัย ISOFIX มีมาให้ครบๆครับนี่ แต่ว่าเข็มขัดอ่ะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเลยก็คือเป็นสีดำอย่างนี้เนาะแล้วก็ ISOFIX มีให้ครับ เรียบร้อย ชอบตรงนี้ เขาตี curve มา แต่ว่าเป็น curve เฉยๆนะ มันโอบรับเราแต่ว่านี่ครับ มันเป็นพลาสติกเลย แล้วก็ตรงเนี้ย มันจะเป็น slope เป็นบ่ามาแบบนี้ แต่ว่าตรงนี้เป็นหนัง ตรงนี้เป็นพลาสติก แล้วก็ตรงนี้เป็นหุ้มนุ่ม สามวัสดุมันเรียงกัน คือมันสวยแต่มันแปร่งครับ ให้ดูอีกนี่อันหนึ่งนี่ครับ ช่องของการชาร์จ wireless ตัวของมือถือที่เป็นไร้สาย เราสามารถจะใส่มือถือลงไปตรงนี้แล้วมันเป็นลึกลงไปอย่างนี้ใช่ไหม มันไม่เป็นแนวนอน คือรถคันนี้เป็นรถที่แรงมากๆครับ ถ้าสมมติว่าเราขับแล้วบอกว่าแรงๆอ่ะก็ไม่ต้องห่วงว่ามือถือจะกระเด็นออกมานะ นี่ ถ้าไม่อยากให้ชาร์จก็ใส่แนวตั้งนี้ครับ ถ้าจะให้ชาร์จก็ใส่แนวนอนนอนลงไป 5,390,000 บาทคือราคาค่าตัวเริ่มต้นของเจ้า Macan 4 คันนี้ครับ ก็ถ้าใครอยากได้อะไรเพิ่มของเจ้าคันนี้ก็ไปติ๊ก option แล้วก็บวกเงินเพิ่มเอาเอง นี้ขอบคุณ Porsche Thailand ครับ ขอบคุณทุกคนด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับพบกันอีกพีหน้าครับ สวัสดีครับ
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.